ศาลาบำเพ็ญบุญของวัดโพธิ์สระพีแก้ว เรียนเชิญด้วยความเคารพสำหรับคืนนี้นั้นเป็นคืนที่สาม ญาติพี่น้องหลากหลายสถานที่ได้การเดินทางมาไว้อาลัย เดินทางมาบำเพ็ญกุศลส่งให้ สิ่งที่ตั้งแห่งการบำเพ็ญบุญเรียกว่าบุญกิริยาวัตถุว่าโดยพิสดารมีอยู่สิบประการ นักปราชญ์พระราชบัณฑิตทั้งหลายพระองค์จึงยกย่อลงให้เหลือสามประการเพื่อจะได้ให้สาธุชนคนดี ทุกท่านนั้นได้น้อมนำเอาไปประพฤติปฏิบัติและจดจำได้ง่ายๆสามประการนั้น หนึ่งทานามัยบุญสำเร็จด้วยการบริจาคทานสองศีลมัยบุญสำเร็จด้วยการรักษาศีลสามภาวนามัยบุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนา ทั้งสามประการบุตรธิดาพร้อมภรรยาได้บำเพ็ญให้แล้วครบถ้วนทั้งสามประการเพื่ออุทิศกุศลผลทาน
เดี๋ยวไป อ่า มันกัดหมาเนี่ย
ให้แก่ผู้วายชนคือคุณพ่อสำลี
เดี๋ยวดูจดชื่อด้วยนะ
ศรีทองของเราจากลูกและ
สามคน
นั่นแหละผมกำลังจะมาถามพอดีเลย
หลานไปพร้อมภรรยาด้วยรักและ
เออ
เอาใครนักอะ
อาลัย
มีใครมาก็ดู
ตั้งบำเพ็ญกุศลส่งไว้
เสียต้นก็มานะจดจดเสียต้นอยู่คนหนึ่ง
สี่คืนด้วยกัน
ตอน
คืนนี้เป็นคืนที่
ทรัพย์ประเทศอ่ะ
อ่า
สามฉะนั้นท่านผู้ทรงเกียรติมาเ
เออ เออ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยว
รียนเชิ
และ
ผม
ญเรียน
อีกสอง
เขียน
เชิญ
คน
รายชื่อมาให้แล้วก็เดี๋ยวลุงฟักจัด
คณะเจ้าภาพเรียนเชิญเข้าสู่ศาสนสถานศาลาบำเพ็ญ
ให้เขาจุดตรงไหนแล้วลุงฟักจัดได้ทีเนาะ
เออก็ได้
บุญศาลาร้อยปีของวัดโพธิ์สระ
เนาะ จะง่ายหน่อย
อืม
พีแก้วเรียนเชิญด้วยความเคารพ นมัสการครับผมเรียนคนครับ
ใครมาก็
อา ทานอาหารเสร็จเรียบร้อยย้อนรอยถอยหลังเข้าสู่ศาลานั่งโซฟานั่งเก้าอี้
หลวงพ่อ พระอธิการประสิทธิ์
พักผ่อนตามอัธยาศัย
กตนาโถ
รอเวลาความพร้อมเพรียงกำหนดเวลาเอาไว้สิบเก้าสามสิบจุดศูนย์ศูนย์น
เจ้าอาวาส วัดเทพประทานพร
ขณะนี้เวลาเหลือพอประมาณทานอาหารให้อิ่มหนำสำราญเสร็จเรียบร้อยย้อนรอยถอยหลังเข้าสู่ศาลานั่งโซฟานั่งเก้าอี้
ก็นิมนต์มา เป็นกำลังใจ ให้กับเจ้าภาพ
พักผ่อนตามอัธยาศัยรอเวลาความพร้อมเพรียงครับเรียนเชิญด้วยความเคารพสุขสุขสังและพระเดชปัญญาฟังด้วยดีก็เกิดปัญญา แสงสว่างกลางนภาของฟ้ากว้างไม่สว่างห่างไกลที่ไหนหนาไม่เสมอเหมือนสว่างทางปัญญาทุกเวลาคืนค่ำไม่กำบัง ฉะนั้นวันนี้บุตรธิดาพร้อมภรรยาของคุณพ่อสำลีศรีทองก็แล้วแต่เป็นผู้ที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดเชื่อในศาสนธรรมคำสอน
นี่ก็ตู้พระอภิธรรม เสียงท่านได้ยินแล้วก็เป็นเสียงโฆษก
ความองค์สมเด็จแผ่นดินบวรสัมมาสัมพุทธเจ้าเชื่อในบาปบุญคุณโทษประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์
ธัญญาบุญมา ธัญญาบุญมา เป็น เป็นมหา
เชื่อว่าทางกรรมดีย่อมได้รับผลดีทางความชั่วย่อมได้รับผลชั่วสุทธิอ
เราจะเรียกกันว่าท่านมหาธัญญาบุญมา ซึ่งเป็น
สุทธิปัจจตังนันโยอัญญังวิโสทะเย
พิธีกร ปากเอกอยู่ที่วัดคอของเรา
ความบริสุทธิ์และไม่บริสุทธิ์ นั้นมีเฉพาะตนผู้อื่นซึ่งจะมาสร้างทำความบริสุทธิ์ให้แก่ตัวเรามิได้
มีการมีงานก็ส่วนมากจะไปร่วมกัน ไปร่วมกัน งานศพเราก็ไปด้วยกัน
ตัวเราเท่านั้นที่จะเป็นผู้สร้างความบริสุทธิ์แก่ตัวเราเอง
งานบุญเราก็ไปด้วยกันเคยไป ร่วมในงานฝังพัดสีมา
ฉะนั้นคุณพ่อสำลีศรีทองเป็นผู้ประกอบไปด้วยกุศลผลบุญมี
ด้วยกันครั้งหนึ่ง ธัญญาบุญมา
บำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลมานานพอสมควรได้บวชลูกบวชหลาน มีศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาศรัทธาคือความเชื่อประสาทา คือความเลื่อมใสศาสนาในศาสนาสัมมาสัมพุทธังในศาสนาขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ประพฤติปฏิบัติตามศาสนธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรตลอดมาสัพพปาปัสสะอาการนัง คุณพ่อสำลีศรีทองเป็นผู้เว้นจากการกระทำบาปทั้งปวงกุศลสูปสัมปทาคุณพ่อสำลีศรีทอง เป็นผู้ยังกุศลให้ถึงพร้อมสจิตาปริโยธปนาคุณพ่อสำลีศรีทองเป็นผู้ทำจิตของตนให้ขาวโล บริสุทธิ์ผุดผ่องปราศจากเครื่องเศร้าหมองทั้งหลายมีโลภโกรธหลงเป็นต้นเอตังพุทธศาสนาคุณพ่อสำลีศรีทอง เป็นผู้ประพฤติปฏิบัติตามศาสนธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์
ทานข้าวแล้วเนาะ ทานข้าวยัง แล้วเนาะ อ่าครับ
อ่า เรียนเชิญนะฮะเรียนเชิญท่านผู้ทรงเกียรติมาถึงเรียนเชิญ ทานอาหารมื้อเย็นเสร็จเรียบร้อยยอมเดินถอยหลังเข้าสู่ศาลานั่งโซฟานั่งเก้าอี้รอเวลาความพร้อมเพรียง
กบ อันนี้ก็เป็นลูกหลานของผู้วายชน
ที่กำลังจะพวกเราทุกท่านนั้นจะได้ตั้งโส
นั่ง
ตประสาทภาชนะทองรอพระพระคุณเจ้าสวดพระอภิธรรมเป็นคัมภี
ห่อทานกัน นั่งห่อทาน เพื่อที่จะได้โยนทานในวันปรงนะ
ร์ ครับรอเวลาความพร้อมเพรียงอีกแป๊บเดียวแล้วขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงและขอขอบพระคุณ
ตอนนี้ก็เตรียมห่อทานกัน ครับก็เสียงจากโฆษกธัญญาบุญมา อันนี้ก็มา จากที่ราบสูงเหมือนกัน โฆษกธัญญานี่ก็เป็น ต้นตอก็อยู่ เมืองโคราชสีมาด้วยกัน ตอนนี้ก็ย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่จังหวัดตราดของเรา มาอยู่ที่จังหวัดตราดหลายปีกันละมา ตั้งหลักปักฐานกันอยู่ ที่จังหวัดตราด มาทำมาหากินกัน หลังจากศึกษาลาเพศออกมาแล้วก็มา มาอยู่บ่อพลอยด้วยกัน แล้วก็มาออกจากบ่อพลอยก็มาทำ สวนทำไร่ทำสวนทำไร่อันนี้ก็ภรรยาของผู้ใบชน แล้วก็ลูกๆลูกๆกำลังจัดเตรียม ซองจตุปัจจัยในค่ำคืนที่สามค่ำคืนนี้ อันนี้ก็เป็น คุณพ่อสำลี คุณพ่อสำลีดูกันใกล้ๆนะครับคุณพ่อสำลี ศรีคำของเรา อายุแปดสิบปีครับอายุแปดสิบปีถือว่า อยู่มาพอสมควร อันนี้ก็ถือว่าคนอายุมากครับสมัยนี้หายากแปดสิบปีครับ นั่นละ อยู่ได้แปดสิบปีถือว่ามากพอ บางคนบางท่านก็อยู่ได้สิบปียี่สิบปี แต่บางคนบางท่านก็ บอกว่าตนเองนั้นยังหนุ่มยังแน่นยังประมาทในชีวิตการเป็นอยู่ ก็ไม่คำนึงถึง ช่วงที่ยัง เป็นอยู่กันอันนี้ก็เป็น สับปะเลอไก่ครับก็ สับปะเลอไก่ นี่ก็เป็น
มาหอดแล้วเข้าสู่ศาลา
เป็นเป็นสับปะเลอไก่
มาตั้งแต่สกลอุบลยาโสหนองคายมาหอดแล้วเข้าสู่ศาลาเด้
หรือ สับปะเลอไก่
อญาติ โลกอะไรเขาไปเจอโจรโจรพลาโลกที่นางพระนอคนโตโตตอบตอบโตโตสัตว์ปัตตบอมนองไป
เสียงเป็น นี่ก็ สับปะเลอใหญ่สับปะเลอใหญ่
ขอ
สับปะเลอใหญ่
ครับเรียนเชิญครับผม
ลุงเทียน ลุงเทียนของเราสับปะเลอใหญ่
เรียนเชิญด้วยความเคารพ
ครับ
ครับทุกท่านเรียนเชิญนะครับข้าราชการทุกฝ่าย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายปกครองฝ่ายพัฒนาฝ่ายศึกษาฝ่ายสาธารณสุขและฝ่ายปราบปราม
วันวันนี้จะขอทำเป็น YouTube ของ
ในท้องถิ่นก็ม
มีหาธัญญาบุตรบุญมา
นอกท้องถิ่นก็มีครับ ปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอาคุณลุงคุณน้อง
จะทำเป็น YouTube ของมหาธัญญาบุตรบุญมา
ทานอาหารเสร็จเรียบร้อยย้อนรอยถอยหลังเข้าสู่ศาลา
นะ
อีกแป๊บเดียวพวกเราจะได้ตั้งโต๊ะตั้งประกาศทำการพระโตพระเจ้าสวดพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์
อ้าวสวัสดีคุณหมูสวัสดีสวัสดี ถึงข้าวยัง อ่า ไม่หิวอีกอ่าไม่หิวข้าวอีก
อันพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์นั้นเป็นพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นคำสอนที่มีความเป็นคุณธรรมที่ประภาพเป็นอย่างยิ่ง
อืม อืม ที่นั่งอยู่นี่ก็เป็นผู้ใหญ่วิโรจน์เทียนน่วม
มีคุณประโยชน์ไม่มีโทษ
สวัสดีครับผู้ใหญ่สวัสดีครับ
ฉะนั้นวันนี้เรามีเวลาจะได้สดับรับฟังครับเรียนเชิญด้วยความเคารพครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับขอขอบพระคุณ
นะนี่ก็ผู้ใหญ่ ฮะ ทุ่มครึ่ง ทุ่มครึ่งก็ยัง ยังไม่เห็นเอารายชื่อมาเลยเนี่ยบอกไปแล้วไม่เอามาเลยเนี่ย รายชื่อรายชื่อ รายชื่อมายัง ยังเหรอ เอา เตือนยังเตือนยัง เตือนอีกเตือนอีกบอกมันแล้วเมื่อกี้เตือนอีกเตือนอีกเออเตือน ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนไปตามหาไม่เจอแล้ว
ขอรายชื่อท่านผู้ทรงเกียรติสามท่านด้วยกันเจ้าภาพ ครับจะเป็นลูกเป็นหลานทางลูก ข้าราชการหลายท่านด้วยกัน
วันนี้คนเยอะครับ แต่คนก็จัดกระจายอยู่
ตามดูเรื่องมาสามท่านด้วยกัน จัดเตรียมมาพร้อมเลย
เอาไปลุงยาไหนมีใครบ้างลองอ่านดูสิ
มีผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่อ่ะ
ก็ สำอางของสุข
แล้วอีก
ก็บุญทันแก้วขาว
เออถูกละให้เข้าไปนั่นแหละบอกบอกลุงยาตามนั่นแหละตามนั่น ครับต่อไปก็จะเข้าพิธีทางพุทธศาสนาด้วยกันเดี๋ยวจะทำการเคาะระฆังซะก่อนอ่านั่งก่อนครับนั่งก่อน นั่งก่อน จะเคาะระฆังเลยนะ ด้านนั่งในระยะ เดี๋ยวขออนุญาตเคาะระฆังก่อน อันนี้ฟังกันยาวนะอาจจะดูกันยาวหน่อยคลิปนี้เพราะว่าจะต้องมีพิธีสงฆ์ด้วยครับ ตีเมื่อไรหมาฮอตทุกที หมากับระฆังเจอกันไม่ได้ ครับเรียนเชิญด้านในครับไปด้านใน
ขณะที่ถึงเวลาคณะเจ้าภาพกราบอาราธนาพระพุทธเจ้าทุกรูปทุกตนพระสงฆ์
เดี๋ยววันนี้จะให้มหาธัญญาบุตรบุญมา
กราบอาราธนาพระสงฆ์ด้วยความเคารพยิ่ง
ได้นำพระ นำพระ นำผู้ทรงเกียรติเข้าพิธีทางสงฆ์ด้วยกัน
กราบเรียนเชิญท่านผู้ทรงเกียรติเข้าสู่ศาลานั่งโซฟานั่งเก้าอี้ตามข้าราชการทุกฝ่ายกราบเรียนเชิญผู้ใหญ่ตายายพี่ป้าน้าอา
อ้างวันดี
คุณน้องน้องเข้าสู่ศาลาขณะนี้ถึงเวลา คณะเจ้าภาพได้กราบอาราธนาพระพุทธเจ้าสวดพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ทุกคืน เพื่อทดแทน คุณค่าของอาหารการ อาหารการกินซึ่งได้เลี้ยงดู มาเป็นเวลาช้านานแต่ในวันนี้รู้จักบุญคุณบุพการี บุพการีคือผู้ทำอุปการะมาก่อนกตัญญูรู้คุณกตเวทีคือการกระทำตอบแทนเป็นหน้าที่ของบุตรธิดาเป็นหน้าที่ของลูกศิษย์ลูกหา
นี่ก็คนเยอะวันนี้คนเยอะครับ
เชิญครับผมเชิญ
เป็นร้อยเนาะ
ครับบางหน้าและตาด้วยกันท่านผู้ทรงเกียรติข้าราชการทุกฝ่าย ญาติพี่น้องผู้ใหญ่ตายายมาใกล้เรือนเคียงและห่างไกลที่เคารพนับถือเดินทางมาไว้อะไร เดินทางมาบำเพ็ญกุศลส่งให้แก่ผู้วายชนที่จากลูกและหลานของภรรยาไปคือคุณพ่อสำลีศรีทอง รักและอะไรเป็นอย่างยิ่งตั้งบำเพ็ญกุศลส่งไว้ สี่คืนด้วยกัน คืนนี้เป็นคืนที่สามญาติพี่น้องหลากหลายสถานที่เดินทางมา ประดับกับฟังประเดชพระคุณสวดพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ทุกคืน
ครับสำหรับท่านที่มีความประสงค์อยากจะเป็นพิธีกร ก็ให้ ให้เปิดดูบ่อยๆนะครับเปิดดูบ่อยๆคลิปนี้ มีทั้งทั้งคำพูดมีทั้งบทกลอน แล้วก็มีทั้งพิธีสงฆ์ ดังนั้นท่านใดที่มีความประสงค์อยากจะเป็นพิธีกรก็ให้อ่าน ดูใน YouTube นี้เปิดดูบ่อยๆครับ
เจ้าหน้าที่ยืนเทียนขบวนประจำสถานที่
ถ้าท่านชอบนะถ้าท่านชอบ ถ้าท่านชอบเห็นว่าดีเห็นว่าชอบก็เรียนเชิญนะครับ
ลูกๆหลานๆ
เปิด YouTube ดูบ่อยๆ ตอนนี้ก็รอรอความพร้อมเพรียง เพราะว่าความพร้อมเพรียงของหมู่คณะนำความสุขมาให้
เออนั่นแหละ
ความเสียสละเป็นยอดแห่งความดี
เตรียมพร้อมเลยลูกหลานเตรียมพร้อมเลย
ความสามัคคีเป็นยอดแห่งความเจริญ วันนี้เราทุกคนทุกท่านก็ได้เห็นแล้ว
ครับลำดับต่อไปคณะเจ้าภาพจะขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ทรงเกียรติสามท่านเป็นการสำหรับท่านแรกนั้นคณะเจ้าภาพขออนุญาตเรียนเชิญ
ว่าพวกเรามีความสามัคคีกันอย่างไม่น้อยทีเดียว
ผู้ใหญ่หมู่สองผู้ใหญ่วิโรจน์เทียนร่วงจุดเทียนธูปหน้าพระประธานเรียนเชิญครับผมด้วยความเคารพ
นี่ก็เป็นผู้ใหญ่ หมู่สองบ้านคอของเรา หมู่สองบ้านคอตำบลบนตะเคียนอำเภอเขาตะมิจังหวัดตราด
ครับขณะที่ประธานกำลังจุดเทียนธูปหน้าพระประธานเราทุกท่านนั้นประนมมือระลึกถึงพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ ครับคณะเจ้าภาพขอขอบพระคุณผู้ใหญ่หมู่สองผู้ใหญ่วิโรจน์เทียนร่วงเป็นอย่างสูงครับขอขอบพระคุณลำดับต่อไปท่านที่สองคณะเจ้าภาพขออนุญาตเรียนเชิญ อดีตรองสำอางตอบสุขจุดเทียนธูปหน้าตู้พระพิธรรมเรียนเชิญครับผมด้วยความเคารพ ครับพระพิธรรมเจ็ดคัมภีร์องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงอภิเทศนาโปรดพุทธมารดา ที่ชั้นดาวดึงส์พุทธุรกีเจตสิกรูปนิพพานนิพพานังปรมังสุขัง พระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง
ครับนี่แหละพิธีกรพวกเราจะพากันทำแบบนี้นะครับ
ครับคณะเจ้าภาพขอขอบพระคุณรองสำอางกองสุขเป็นอย่างสูงครับขอขอบพระคุณลำดับต่อไปท่านีที่สามคณะเจ้าภาพขออนุญาตเรียนเชิญ
งานศพ เรา ตอนจุดธูปเทียนเราก็จะม คำพูดแบบนี้ ก็ดังนั้นถ้าท่านใดเห็นว่าสมควรเห็นว่าดี
คุณบุญทันแก้วกล้า อาจุดธูปเทียนห้าจุดจบเรียนเชิญครับผมด้วยความเคารพ
ก็เรียนเชิญนะครับเอาไปเป็นตัวอย่างได้แบบได้ ถ้าเห็นว่าไม่ดีก็ไม่เป็นไรช่วยแนะนำมาด้วยจะเป็นพระคุณอย่างยิ่ง ช่วยติติงมา เขาบอกว่า ติเพื่อก่อ เหมือนมีบ่อทองคำ กลองนั้นจะดังได้ ก็ต้องมีคนตีครับ ถ้าไม่มีคนตีกลองก็จะไม่ดัง
นามรูปังอนิจจังนามรูปังทุกขังนามรูปังอนัตตา
คนจะได้ดีหรือไม่ดีก็ต้องมีคนติ คนติคนติงครับ มีคนติเพื่อก่อ
สัมมาอรหัง
เหมือนมีบ่อทองคำ
สัมมาอรหัง
นี่แหละครับ
สุขี สุขีขอให้ไปดีมีสุข
เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้ก็เป็นเสียงท่านมหาธัญญาบุญบุญมา ซึ่งเป็นโฆษกคู่กันที่วัดคอตระพีแก้วนั่นเอง ครับสิ่งเหล่านี้เราก็ได้
คณะเจ้าภาพขอขอบพระคุณคุณบุญทันแก้วกล้าเป็นอย่างสู
มาจาก สถานที่ต่างๆครับ ไม่ใช่ว่าเราจะได้มาเองหรือว่า
งครับขอขอบพระคุณ
มาคิดค้นเอาเองเราก็ได้มาจากเกจิอาจารย์หลายๆท่าน ตรงโน้นคำตรงนี้คำก็มาปฏิปต่อกัน มาประกอบเป็นรูปเป็นร่างเป็นคำพูด
ครับลำดับต่อไปตั้งจิตตั้งใจกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยกราบพระสมาทานศีลห้ากราบพระสามครั้งพร้อมกัน
ต่อเนื่องกันไป
ตั้งจิตตั้งใจกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย อิมินา สักกาเรนะ พุทธังปูเช
พุทธังปูเช
มะ
มะ
อิมินาสักกาเรนะธัมมังปูเช
อิมินาตกาเรนะ ธัมมังปูเช
มะ
มะ
อิมินาสักกาเรนะ
อิมินาตกาเรนะ สังฆังปูเช
สังฆังปูเช มะ
มะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท
พุทธังภควันตังอภิวาเท
มิกรา
มิกรา
วาคาโตภะ
สวากขาโต ภควตาธัมโม
ควตาธัมโม
ธัมมังนัมมัสสามิกรา
ธัมมังนามัสสามิ กราบ ปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิกราบ
ลำดับต่อไปตั้งจิตตั้งใจกล่าวคำสมาทานศีลห้าพร้อมกัน มะยัง
พันเตวิตุงวิตุงรักขณัตถายะ ติสรเนนัสสหะ ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยามปิมะยังพันเต วิตุงวิตุงรักขณัตถายะ ติสรเนนัสสหะ ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยามปิมะยังพันเต วิตุงวิตุงรักขณัตถายะ ติสรเนนัสสหะ ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
เด็กผู้หญิงคนนี้ก็เป็น เป็น หลานสาวของผู้วายชน เป็นลูกของลูกสาว ลูกสาว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
ส่วนท่านนี้ ส่วนท่านนี้ก็เป็นลูกสาวเป็นลูกสาวของผู้วายชน เสื้อสีดำนี้นะชุดสีดำ คนนี้สีดำอยู่ใกล้ๆแหละคือลูกสาวของผู้วายชน ส่วนด้านนี้ก็เป็นเป็นลูกเขยครับนี่ก็เป็นลูกเขย เป็นลูกเขยของผู้วายชน
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสร
ครับคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงแค่นี้ก่อนกลัวมันจะยาวเกินไป กลัวว่าผู้ที่เข้ามาชม YouTube แล้วจะเกิด เกิดการรำคาญ เพราะว่า YouTube คลิปนี้อาจยาวไปนิดหนึ่งก็ต้องขอประทานอภัยจาก ทุกท่านผู้ทรงเกียรติที่มีความสนใจเข้ามาชมเอาไว้ณโอกาสนี้และอีกอย่างถ้าเกิดมีเต็งหนึ่งประการใด ขาดตกบกพร่องหรือว่าผิดพลาดไปก็ต้องขอประทานอภัยจากท่านครูบาอาจารย์ทุกท่านเอาไว้ณโอกาสนี้ ครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่าน
ธัมมังสรณังคัจฉามิ